พี่แม็กแม่งแม่งอมไอ้เหี้ย
Welcome to R V Chaos.
ใครขับ
เออหรือไม่ เก็บไปหมดวะ
This is your trusty R V.
ใครเป็นคนขับ
กูขับขับเองกูขับเอง
This is your engine.
มึงขับเหรอ
Bring gas cans
ใครบอก
<laughs>
to keep the R V running.
โอเคโอเคโอเค
Equip your winch tool and attach it here when you are stuck.
ใช่ไหม
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ต้องสอนกูรู้
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังไม่สอนไม่สอนไม่สอน
เฮ้ยปืน
บูยาบูปืนมา
<laughs> ไอ้เหี้ยปืนมันยังไม่ได้โอ้ยเหี้ยน้ำมันสองสัตว์
ได้ค้อนมันหนึ่ง
ไม่มีเนื้อด้วย
เก็บไม่ได้ ไปใส่น้ำมันนี่โอเครถแล้วเอ้ยเอ้ย
ใส่แล้ว
เอ้ยไปไหนไปไหน
รอด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เขาพี่แม่งพี่แม่ง
รอก่อนใจเย็น
เอ้ยแล้วปืนอ่ะแล้วปืนอ่ะแล้วปืนอ่ะไม่เอาปืนมา
หมดยังหมดยังหมดยัง
เก็บไม่ได้
ใช่เหรอ
เออมันเก็บไปแล้ว
หยิบไม่ได้หยิบเหรอ
เออ
มันบั๊กแล้วเด็ก กูทำปืนบั๊ก
เออมันจะบังนะ
นี่บอกว่าอะไร
ตอนแรกกูเก็บได้นะต้องมันขึ้นเหมือนของกูเต็มปะ เฮ้ยเอ้ยไอ้ที่รอก่อนไอ้สัตว์
เอ้ยมันมันมีของอ่ะมาเอาของดิ
ไปแล้ว ไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ยคิดตังค์
เกมจริงไม่เสียตังค์นะ ถึงว่า
นี่มันมี objective อยู่ด้าน ซ้ายมือ
จริงๆไม่ชอบขับไม่รอไอ้สัตว์
พี่ก็มีดิคิดเอ้ยเก็บค้อนมาดิ
ขึ้นมาแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ขึ้นมาแล้วเร็ว
ไปขับชนหมีดิ เฮ้ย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 จะโคโชเฟอร์เราก่อน สัตว์ติดพุงไอ้เหี้ยอย่าเพิ่ง เออเขาได้แล้วไอ้สัตว์
ดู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  นี่ใครนะใครนั่งข้างบนเลย
กูยืนอยู่
ไปแล้วเว้ยนี่อะไรอ่ะเขียนอะไร ช้าช้าลงหน่อย แต่มันไปเอาลงเอาลงเอา
เฮ้ยซ้ายมืออะไรวะน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
น้องลงเอาเอาของนี้
ไปได้ไปได้
เอาไปกูเก็บ
เกมจริงเกมจริงมัน first person หรือว่าอะไรวะ
เออ
เป็นมุมนี้แหละ
เฮ้ยรอดไปไหน
เฮ้ย มุมเกมจริงเป็น first ดิ
ใช่เหรอ
เออ
ต้องเล่น first ไหม
มันเกิดเลย วินไหนเกิดโดลินขึ้นมา
เควินเอานี่เควินเนี่ย
<laughs>
ใครเป็นปีนวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยหมี
เฮ้ย มึงกล้าเราไปเก็บเก็บไหม กล้าเราไปเก็บไหม
โดนแดกกูเนี่ย
นี่ขวา
สามสอง
เอาเฮ้ย
นี่ขวา
หนึ่งวิ่ง
ไปแล้วเฮ้ยไปหยิบไปหยิบขวานแล้ว
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิมิน มินมิน
ไอ้เหี้ยมินโดนแดก
ไอ้มินวิ่งมา
ไอ้มินโดนแดก
ไอ้มินวิ่งขึ้น
มึงจะขับรถแข่งกับกูทำพี่อะไร
ไอ้มินขึ้นขวาไอ้มินขึ้นขวามิน
ยังไม่ขับรถแข่งกับกูเฉยไปไปไป
ตายไหม
ไม่โดนแดกได้ไงวะ
ไม่ขับรถแข่งกับกูเฉยเลยแล้วกูจะขึ้นไงวะ
ไม่แล้วคำถามคือแต่ตอนนั้นที่เราเล่นกันไอ้บูมันขับล้มได้ไงวะ
นั่นน่ะดิไอ้เหี้ยแม่งคว่ำ
บูแม่งเก่งจัดเลย
ระเบิด
ขับคล่อมได้ไงวะ
รถระเบิดไปเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไปลูก
นี่อะไรอะมีของมีของ
ไม่คือ
ไปเบนเบนเบนเก็บของลูก
มีของ น้ำมัน
เป็นไม่มีใครมาขี่
ดูทางหน่อยดูทางหน่อยดูทางหน่อยลองดูทางหน่อย
ไป
ตรงตรงตรงพี่ตรงพี่รอรอซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โอเคโอเคตรงไปตรงไปตรงเลย
ไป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 
นี่มันยังเหลือเยอะนี่เหรอ
เติมมันเติมมัน เดี๋ยวเลย
ถืออยู่สามถังอะ
เออ
ไปข้างล่าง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  ไป
ใช่ไม่ใช่ไปตรงหรอ
บ้านมี
ไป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 บ้านคุณย่าก่อนเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดเห็นระเบิดมั้ยน่ะเห็นระเบิดมั้ยน่ะใช่มั้ยน่ะ เอ้ย
เฮ้ยมิ้นไปมิ้นไป
ลงดูดิลงดูดิ
มิ้นโชว์ดิโชว์ดิไอ้มิ้น อ่ะต้องต้องตะโกนด้วยนะต้องตะโกนด้วยพูดว่าอะไรพูด say this
เอี้ย
say this word
แม่ง
เฮ้ยไปมิ้น
ไม่คำคำที่บรรพบุรุษชอบพูดอ่ะ
โอ้ยรถรถรถเอียงรถเอียงรถเอียงเฮ้ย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  เฮ้ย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 
เอาเว้ยความความ
ช่วยด้วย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 เฮ้ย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 รถอยู่รถอยู่
ได้อยู่ได้อยู่รถจะพังรถจะพัง
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมดิซ่อมดิซ่อมดิ
ไงอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยรถทับตายสัตว์ ไอ้เหี้ยรถทับตาย
โอ้ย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 มิ้นเซียนอ่ะ
เฮ้ยไอ้มิ้นเซียนห่าอะไรเนี่ยมิ้นมิ้นมึงเซียนอะไรเนี่ยเซียนหลังวะเนี่ยรถกูยังอะไรเนี่ย
ทับตายไอ้เหี้ย
นี่ไปเดินข้างหลังมิ้นมิ้น นี่ไปเดินข้างหลัง
มันชุบมันชุบได้ปะ
เออต้องไปดึงดึงหลังดึงหลัง
โอ้ยรถแม่งลอย
โอเค
ชุบกูดิเหี้ย
ดูไงมันอยู่ไหน
อยู่ไทยไอ้เหี้ยโดนรถทับตายสัตว์
เจ้าช่วย
อะไรน่ะรีมูฟ อ๋อรีไวท์ชุบก่อนชุบก่อนนึกรีมูฟ
โดนรถทับตายเหี้ย
โลบัก
ไม่ไหวแล้ววะ แต่ตังค์แล้ววะ
เกมจริงมันหนุกปะวะ
เกมนี้ก็เล่นประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้แหละ
โอเคเพื่อนรถพังละ
มันดูแบบไม่ค่อยมีแค่อะไรเลย
โอเคเพื่อนรถพังละ
มันเป็นเกมไม่กี่บาทนะ
อ่ะมึงขับรถยังไงเนี่ยแม็กรถพัง
ไม่แพง
ไม่มันมันจะออกมันออก
ยังอาร์วี
อ๋อ
อาร์ วี แม่งเลือกเจอ
ไหนวะรถอยู่ไหนวะ อ้าวก็ขับได้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดรถระเบิดเฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ
ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก
เอ๊ะแม่งทำอะไรอ่ะ
มันออกจากตรงนี้ไม่ได้เหี้ย ซ่อมดิซ่อมดิซ่อมดิ
เอ้า
เออ
เอากูติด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 รถกูติดรถช่วยกูด้วย
อ่า
ใครใช้อยู่อ๋อใช้อยู่
อะไรนะ ไอ้กูออกออกไม่ได้กูออกไม่ได้ กูออกไม่ได้
ดึงยาวเลย เอ้ยมันต้องมันมันต้องดึงยาวเลย
กูออกไม่ได้
มึงมึงขับได้ไหม
นี่ดิ
เนี่ยแล้วเรากลับเราขึ้นหาซ้ายเลยเดี๋ยว
กูลองดิ ไปดึงไปดึงข้างบนดิ
บู บู บูมาดูกูดิบูบูบูเดินมาดูกูดิบู
เห็นแล้ว เดี๋ยวก็โดนรถทับตายเหี้ย ไปเลยมันต้อง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ใครใช้ด้านหน้าอยู่
ไม่อะ
เอาดิเอาดิเอาดิอ่าอ่ากูปลดด้านหน้าแล้วเอาดิ
รถรถมันไม่พลิกอ่ะ อ๋อเหรอ
ไงมันพีกอะ
เอ้ยมันมันต้องใช้สองด้านปะสองด้านได้ปะ
ไอ้ดึง
เออมันต้องใช้สองด้านหน่อยมันขึ้นปุ๊บมันเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
ตูม
ปล่อยเอาเอาเอา
เออ
มันกลับ
เอาเอาเอาเฮ้ยอย่าดึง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 เอาออกดิเอาออกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไงออกไง
ออกแล้ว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 
เอาเอาเอาโอเค ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ดึงรถรถเอียงรถเอียงรถเอียงนึงไอ้ไอ้ระเบิดนั่นน่ะไอ้ระเบิดข้างหน้า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกนี้ก่อนออกนี้ก่อน
ตูม
เฮ้ยหมี มึงล่อหมีดิมึงล่อหมีไปเหยียบระเบิดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันรอบอีระเบิดดิ เฮ้ยทำไม
เฮ้ยหมีมา
ไอ้นี่
เฮ้ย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 หมีจะกัดรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมานี่มานี่ไอ้มิ้นมิ้นถอยมา
ไอ้รถรถปู่แม็กมันชื่ออะไรนะ
กูสเปรย์กูสเปรย์
มันมีชื่อด้วยเหรอรถปูแม็กเนี่ย
เอ้ยไปไหน ไอ้แม็กไปไหน
เฮียแม่งมึงเป็นคนขับรถเมล์ไม่ได้เนี่ยเฮียไม่รับผู้โดยสารเลยสัตว์
ดูดิไอ้เหี้ย
โอ้ยรถรับด้วยเหรอกูเห็นมันขับเลยเลย
ทำตัว
เฮียไม่ขับไม่รอเลยสัตว์ เป็นโรคเฮียเลยไอ้สัตว์รถคว่ำไหม
เออโคตรตุ้ยนุ้ยอ่ะ
ไอ้มิ้นมึงอย่าไปขวางล้อไอ้เฮียอย่าไปขวางล้อ
สรุปว่ามีรถ
กูรู้กูรู้วิธีอะกูรู้วิธีอะ
มีรถให้พวกกูวิ่งตามอ่ะเนี่ย
ไอ้สัตว์ ทุเรศจัดไอ้เหี้ย ปิดประตูเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครปิดประตู
ปิดประตู
มึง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 เป็นคนเอามึงไปเอาออกเลยไอ้สัตว์
ปิดประตู
<laughs> ไอ้เหี้ยมีเข้าไม่ได้
เฮ้ยมึง
ติดพุง
มึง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 เอาเท่านั้นไปเอาออกดิไอ้ห่า
ไอ้ควายมันเอาออกในรถได้ไปดิ ไอ้ควายเอาออกในรถได้
ติดพุง
มึงออกไปเลยมึงออกไปเลย
ก็มึงชอบขับไปอ่ะไอ้
ออก
ไป
ควาย
มึงออกไปเอาของ
บ้านบ้านบ้านอีกแล้วบ้านอีกแล้ว
มึงเก็บรอบเนี้ยแล้วแล้วคือตอนเนี้ยมึงวิ่งตามเลยนะ
เอาของดิ
น้ำมันอีกแล้วไอ้เหี้ยน้ำมันเยอะจัดเฮ้ยระเบิด
เฮ้ย
เหี้ยขึ้นไปแล้วเจอระเบิดไอ้สัตว์เกือบเหยียบแล้ว เฮ้ยมีแบร์สเปรย์สเปรย์ฉีดไล่หมีเหรอ
เออหมี
ว่าแต่ฟักมี
ติดแล้วหมีมันจะหนีไหม
เก็บน้ำมันไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยชนกูชนกู
เฮ้ย
คนห่อตะบึงไงเนี่ย
อืมไปแล้ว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 เจอกันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมมองไม่เห็นทาง
มึงมาเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวหนี
เอ้า
เฮ้ยตายเอ้า
เอ้าไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้า
โดนระเบิด